ครับแนะนำวิธีการใส่ด้ายบนนะครับ ด้ายหลอดใหญ่จะวางในแกนเครื่องไม่ได้นะครับ ตรงแกนเครื่องนะครับ ใช้สำหรับวางด้ายตัวหลอดเล็กเท่านั้นนะครับผม ด้ายหลอดใหญ่แนะนำให้วางไว้ด้านหลังเครื่องนะครับ ให้ดึงด้ายขึ้นมาจากทางด้านหลังนะครับ แล้วใส่ตามลูกศรเส้นทึบนะครับ เส้นทึบที่1นะครับ ใส่เข้าไปในร่องเหล็กตรงนี้นะครับ แล้วก็เข้ามาตรงที่อันที่2ตรงนี้นะครับ ลากผ่านลงมาอันที่2ครับ ลากลงมาอันที่3นะครับ แล้วก็ U-turn ขึ้นไปอันที่4นะครับ จังหวะ U-turn ขึ้นมาอันที่4นะครับ เวลาขึ้นให้ชิดขวาเอาไว้นะครับ ชิดฝั่งขวาเอาไว้ เวลาลงนะครับ ให้ชิดฝั่งซ้ายเอาไว้นะครับ ให้ชิดฝั่งซ้ายเอาไว้ แล้วลงมาตำแหน่งตัวที่5ครับ พอลงมาตำแหน่งที่5นะครับ แนะนำให้เอาตีนผีลงครับ แล้วใส่ตำแหน่งหมายเลข5เข้าไปตรง หมายเลข6จะอยู่ด้านในตรงนี้นะครับ แล้วดึงด้ายเข้ามาตัดกับใบมีดตรงนี้ก่อนนะครับ ก่อนสนเข็มแนะนำปรับวงล้อตรงนี้ให้ตรงกับกึ่งกลางของตัวเครื่องก่อนนะครับ วิธีสนเข็มนะครับ ให้เอาด้ายมาเกี่ยวกับตะขอเหล็กตรงนี้นะครับ เกี่ยวกับตะขอเหล็กไว้ แล้วกดตรงนี้นะครับ กดตัวสนเข็มนะครับ ให้ลงมาตวัด นะครับ แล้วก็เอาด้ายนะครับ เข้าไปตรง ข้างล่างของเข็มนะครับ แล้วจับให้ตึงนะครับ แล้วค่อยๆปล่อยนิ้วชี้นะครับ พร้อมกับปล่อยเส้นด้ายนะครับ ก็จะเป็นระบบสนเข็ม กึ่งอัตโนมัตินะครับผม